พี่เป็นมหาเศรษฐีเติมเกมเติมเกมเท่าไหร่ก็ได้พี่เป็นมหาเศรษฐีเติมเกมเติมเกมเท่าไหร่ก็ได้เกมมันมันสนุกจริงๆเกมมันมันสนุกจริงๆ We'll no.